สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NBAThailand Inside ช่องที่รวบรวมข่าวสาร บทวิเคราะห์เจาะลึก และเรื่องราวต่างๆ มากมายของบาสเกตบอล NBA กันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการ NBAThailand Inside ครับ รายการที่จะพาทุกท่านนะครับมารู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับในแวดวงบาสเกตบอล NBA ครับ และในวันนี้ครับทุกท่านนะครับอยู่กับผมเอ๋วัชรินทร์จตุชัยนะครับ ผู้บรรยายกีฬาบาสเกตบอล NBA นะครับแล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ NBA ด้วยที่จะมาพูดถึงนะครับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ ในวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของความจริงที่ปิดบัง ส่วนสูงของผู้เล่น NBA ครับต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ในยุคอดีตครับบอกว่าการที่ทีมทีมหนึ่งเนี่ยจะมีผู้เล่นที่สูงเกินเจ็ดฟุตเนี่ยถือว่าหาได้น้อยมาก และความสูงล่ะมันมีผลอะไรนะครับกับการเล่นบาสเกตบอลผู้เล่นที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA เนี่ยก็คือจอร์จมูราซานสูงเจ็ดฟุตเจ็ดครับหรือสองร้อยสามสิบเอ็ดเซนติเมตรเขาแค่ไปยืนที่สนามแล้วก็ชูมือก็สามารถแตะห่วงแล้วก็เป็นกำแพงที่ทำให้ทีมเนี่ยมีเกมการป้องกันที่มันดีขึ้นแล้ว หรืออย่างทางด้านของมานุษโบครับสูงเจ็ดฟุตหกนิ้วจุดเจ็ดห้าเต้กับมูราซานแค่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นแหละครับมานุษโบก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่เมื่อไปยืนใต้ไปแล้วเนี่ยการที่ผู้เล่นบางคนเนี่ยจะ drive เข้าไปทำคะแนนเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากในแต่ละทีมครับการที่มีผู้เล่นตัวสูงเนี่ยมันจะสามารถช่วยให้ทีมเนี่ยมันเกิดความได้เปรียบต่างๆค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการข่มคู่ต่อสู้ stat ต่างๆที่เมื่อคู่ต่อสู้หรือคนอื่นเห็นแล้วเนี่ยจะรู้เลยครับว่าเฮ้ยทีมนี้เจาะวงในยากฟิลแจ็กสันครับโค้ชของทีมชิคาโกบูลเนี่ยเคยพูดเอาไว้น่าสนใจมากครับบอกว่าการที่มีผู้เล่นที่มีความสูงมีส่วนสูงเนี่ยที่อยู่กับทีมมากเนี่ยมันจะทำให้เกิดความได้เปรียบครับฟิลแจ็กสันครับบอกว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในตอนนั้นเนี่ยที่เขาคุมชิคาโกบูลชิคาโกบูลต้องเจอกับทางด้านของออร์แลนโดแมจิกและแน่นอนว่าออร์แลนโดแมจิกเนี่ยมีซูเปอร์สตาร์อีกหนึ่งคนที่สูงและใหญ่มากนั่นก็คือชาคิลโอนิลครับฟิลแจ็กสันครับในตอนนั้นเนี่ยก่อนเปิดฤดูกาลเขารู้อยู่แล้วครับว่าต้องเจอออร์แลนโดแมจิกในฤดูกาลปกติและต้องเจอกันในเพลย์ออฟแน่นอนสิ่งที่ฟิลแจ็กสันทำก็คือเอาตัวผู้เล่นระดับ big man หลายต่อหลายคนมาเจมส์เอ็ดเวิร์ดลุคลองลี่บิลเวลลิงตันหรือแม้กระทั่งโทนี่คูโคชครับเรียกง่ายๆว่าคือมีผู้เล่นที่สูงเกินหกฟุตสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยอยู่ในทีมประมาณ สองถึงสาม คนเลยเพื่อเอามาอัดกับทางด้านของชาคิลโอนิลความสูงจะมีผลอย่างชัดเจนรูปร่างก็เช่นเดียวกันครับความจริงที่ปิดบังใน NBA ผู้เล่นหลายคนเนี่ยอยากที่จะสูงครับแต่บางคนไม่สูงก็อยากที่จะสูงย้อนไปในยุค แปดสิบ ครับ ก่อนที่ผู้เล่นจะเข้าลีกเนี่ยเขาจะมีการวัดส่วนสูงกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าก็จะเป็นการวัดแบบที่ไม่ได้มีการซีเรียสอะไรมากมาย ชาลส์บาร์คลีย์ครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เขาได้เข้าไปวัดส่วนสูงใน Pre เอ็น บี เอ Draft ออกมาเป็น หก ฟุต หก นิ้ว นั่นคือส่วนสูงของชาลส์บาร์คลีย์ซึ่งแน่นอนว่ามันมีคนหลายคนครับเวลาเจอบาร์คลีย์ในสนาม ออกมาบอกครับบอกว่า คุณไม่ได้สูงกันจริง ๆ นี่นะ โมเสสมาโลนครับซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมของชาลส์บาร์คลีย์เคยพูดเอาไว้กับสื่อแบบขำๆครับบอกว่า ผมซ้อมกับชาลส์ผมอยู่กับชาลส์มา ผมคิดว่าเขาสูงไม่ถึงหกฟุตหกนิ้วนะ เขาน่าดูต่ำกว่านั้น ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อสื่อไปถามเรื่องนั้นจากชาลส์บาร์คลีย์บาร์คลีย์กลับตอบแบบขำๆครับบอกว่า ความสูงของผมเนี่ยไม่มีอะไรที่มันตายตัวหรอก ผมสูงหกฟุตหกนิ้วอยู่แล้วหกฟุตหกนิ้วก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรครับ แต่ไม่เพียงเท่านั้นครับ สื่อได้มีการจับจ้องในตอนนั้นมากครับ สุดท้ายครับบาร์คลีย์โป๊แตกครับ เขาบอกว่าตอนที่เขาเข้าไปวัดส่วนสูงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยเขาเอาถุงเท้าครับ ยัดใส่ไว้ในรองเท้า แล้วก็ใส่รองเท้า นั่นหมายความว่าส่วนสูงของบาร์คลีย์เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สอง นิ้วเลย จริงๆบาร์คลีย์ก็คือสูงแค่หกฟุตสี่นิ้ว ไอการที่เพิ่มส่วนสูงเนี่ยผู้เล่นหลายคนนี่มีการปิดบังกันค่อนข้างเยอะ อีกหนึ่งคนครับก็คือทิมดันแคน ทิมดันแคนเด็กหนุ่มจากเวกฟอเรสต์เข้าสู่ทีมสเปอร์ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เนี่ยดันแคนเขียนส่วนสูงไว้ว่าตัวเขาเนี่ยสูง เจ็ด ฟุต แต่ เมื่อมีการวัดจริง ๆ แล้วเนี่ยดันแคนสูงเพียงแค่ หก ฟุต สิบ ซึ่งเมื่อสื่อไปถามดันแคนครับ ดันแคนก็บอกว่าก็มันเป็นส่วนสูงของผมนะเจ็ดฟุต คุณจะเขียนไงคุณก็เขียนไปเถอะ แต่เมื่อมีการไปคุยกับคนที่ใกล้ตัวดันแคนครับ เขาบอกว่าดันแคนน่ะเพิ่มส่วนสูงตามที่โค้ชต้องการ นั่นก็คือว่าจากหกฟุตสิบเขียนเป็นให้สูงถึง เจ็ด ฟุต เพื่อเขาจะได้เล่นในตำแหน่งวงใน เซนเตอร์และฟอร์เวิร์ดได้ รวมถึงทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมันเกิดความยำเกรงด้วย ซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลครับอย่างไมเคิลจอร์แดน จอร์แดนเขียนระบุไว้ชัดเจนครับว่าสูง หก ฟุต หก นิ้ว แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะหากถอดรองเท้า หากถอดถุงเท้า วัดกันด้วยเท้าเปล่าๆ ไมเคิลจอร์แดนสูง หก ฟุต สี่ นิ้วครับ ซึ่งเจ้าตัวก็เคยบอกครับบอกว่า ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องความสูง แต่ในตอนนั้นที่พวกคุณให้ผมวัดส่วนสูง ผมก็ใส่รองเท้าตามปกติ มันก็จึงเพิ่มขึ้นอีกประมาณนิ้วนิดๆเท่านั้น อีกคนหนึ่งครับในยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ ที่เคยออกมาพูดเรื่องความสูงจริงๆก็คือแพทริกอีวิง แพทริกอีวิงครับสูงเขียนไว้ว่าคือ เจ็ด ฟุต แต่มาวัดจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือ หก ฟุต สิบ นิ้วครับ อีวิงครับบอกชัดเจนครับบอกว่าตอนที่วัดเนี่ยเขาเลียนแบบบาร์คลีย์แหละครับก็คือว่าเอาถุงเท้าเนี่ยยัดไส้ใส่เข้าไปในรองเท้า แล้วค่อยวัดอีกทีหนึ่ง มันจึงทำให้ส่วนสูงของทางด้านแพทริกอีวิงเนี่ยมันมากกว่าเดิมอีก สอง นิ้ว จาก หก ฟุต สิบ กลายเป็นสูง ถึง เจ็ด ฟุตครับ แต่อีกคนหนึ่งที่ถือว่าแสบจริงๆครับนั่นก็คือ เจ เจ บาเรีย เจ เจ บาเรียครับอดีต point guard ของทีมดัลลัสมาฟริกบาเรียนี่เป็นคนที่รูปร่างเล็กมากแต่เขาเขียนไว้ว่าเขาสูงหกฟุตหรือหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรเดิร์กโนวิสกี้หรืออีกหลายต่อหลายคนครับบอกว่าผมคิดว่า เจ เจ บาเรียเนี่ยเขาสูงไม่ถึงหกฟุตนะ เพราะว่าเขาดูตัวเล็กจริงๆซึ่งบาเรียเขาก็ได้บอกสื่อครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยสูงหกฟุตและเป็นหกฟุตจริงๆหกฟุตที่ถอดรองเท้าวัดแล้วเนี่ยก็สูงหกฟุตหรือหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรแต่ มันไม่เพียงเท่านั้นครับ หลังจากนั้นที่บาเรียให้สัมภาษณ์เนี่ยผ่านไปไม่นาน คุณแม่ของเจเจบาเรียเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อสวนทันควันแล้วครับบอกว่า เจเจบาเรียไม่ได้สูงหกฟุตแต่เขาสูงห้าฟุตสิบนิ้วหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับซึ่งแม่เขาเนี่ยออกมาแฉแล้วครับบอกว่าลูกชายของเขาเนี่ยกำลังโกหกพวกคุณอยู่นะเขาสูงไม่ถึงหกฟุตครับ และนี่ก็คือมันเป็นเรื่องของการโกงความสูงแต่ในกลับกันครับความจริงที่ปิดบังใน NBA มันมีอีกหลายอย่างครับเมื่อสักครู่เป็นผู้เล่นที่ อัพส่วนสูงมากกว่าปกติแต่เหล่านี้คือผู้เล่นที่ กดส่วนสูงลง เควินการ์เน็ตครับถูก draft เข้ามาในลีก ตอนถูกมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟ draft มาเนี่ย ในวัน pre วัดส่วนสูงเนี่ยเขาไม่ได้ไปวัดครับเขาบอกคนอื่นๆว่าเขาสูงหกฟุตสิบเอ็ดนิ้ว คุณเอาไปใส่ได้เลย แต่เมื่อมีการวัดส่วนสูงของเควินการ์เน็ตจริงๆแล้วเนี่ย เขาสูงถึงเจ็ดฟุตครับ ก็มีคนไปถามครับบอกว่าทำไมคุณถึงไม่บอกส่วนสูงล่ะ หากผมบอกว่าผมสูง เจ็ดฟุตเนี่ยผมก็ได้ไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์สิ ผมไม่ได้อยากเล่นเซนเตอร์ผมอยากเล่น power forward หรือ small forward ด้วยซ้ำผมจึงต้องบอกพวกคุณว่าผมสูงหกฟุตสิบเอ็ดนิ้ว หรืออีกคนหนึ่งครับที่ถือว่าโกงส่วนสูงแบบชัดเจน นั่นก็คือ kevindurant ครับยอดซูเปอร์สตาร์ของ NBA ตอนที่เข้ามาในลีกเขาบอกทุกคนว่าเขาสูงหกฟุตเก้านิ้ว kd ไม่ได้วัดอะไรหรอกครับไม่ได้วัดส่วนสูงไม่ได้วัดอะไรแต่คือเขาบอกทางเจ้าหน้าที่ NBA ว่าไปวัดมาแล้วสูงหกฟุตเก้านิ้วใส่ไปได้เลย วัดจริงๆแล้ว kevindurant เนี่ยสูงหกฟุตสิบเอ็ดนิ้วครึ่งหรือสามารถปัดเป็นเจ็ดฟุตได้เลย kd ครับบอกว่า หากผมบอกว่าผมสูงหกฟุตสิบเอ็ดหรือเจ็ดฟุตตามจริงเนี่ย คุณก็จับผมไปเล่น power forward หรือไปเล่นเป็นเซนเตอร์สิ ผมไม่ชอบเล่นตำแหน่งพวกนั้น ผมอยากเป็น small forward ที่อยู่วงนอกคอยชูจากระยะกลางผมจึงบอกพวกคุณว่าผมสูงแค่หกฟุตเก้า หรืออย่างล่าสุดครับวิกเตอร์เวมบันยาม่า ซูเปอร์สตาร์ของทีมซานอันโตนิโอสเปอร์ เขียนเอาไว้ในตอนแรกบอกว่าตัวของเขาเนี่ย สูงเจ็ดฟุตสามนิ้ว และมาปีนี้ครับได้มีการเพิ่มส่วนสูงของเวมบี้เนี่ยเป็นเจ็ดฟุตสี่นิ้ว สื่อก็ได้มีการไปถามเขาบอกว่าจริงๆแล้วคุณสูงเท่าไหร่ เวมบี้ไม่ตอบครับได้แต่หัวเราะเบาๆแล้วก็บอกว่าผมก็สูงตามที่พวกคุณเห็นนั่นแหละ แต่ได้มีการประเมินจากสื่อต่างๆครับ คนแรกที่ออกมาพูดก็คือรูดี้โกแบร์โกแบร์บอกเขาบอกว่าเวมบี้ กำลังโกหกส่วนสูงพวกคุณอยู่พวกคุณรู้ไหมโบบันมายาโนวิชได้ออกมาบอกเขาบอกว่าตอนที่ผมเล่นกับเวมบี้ เขาสูงมากเขาไม่ใช่เจ็ดฟุตสองเขาไม่ใช่เจ็ดฟุตสามแน่นอน ผมว่าเขาสูงถึงเจ็ดฟุตห้านิ้วด้วยซ้ำ เวมบี้เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าลดส่วนสูงตัวเองมาแต่นักวิเคราะห์ต่างๆครับได้มีการมาประเมินเวมบี้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คาดว่าเวมบี้น่าจะสูงถึงเจ็ดฟุตสี่นิ้วครึ่งหรือเจ็ดฟุตห้านิ้วด้วยซ้ำ แน่นอนครับว่าลีกเนี่ยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่แล้วครับว่าทำไมผู้เล่นต้องมาลดส่วนสูงเล่นส่วนสูงเขาจึงมีการครับ ประกาศกฎใหม่อีกหนึ่งกฎนั่นก็คือว่า ผู้เล่นทุกคนครับก่อนที่จะเข้าเล่นใน NBA ในการ pre-draft และในการวัดส่วนสูงวัดน้ำหนักเนี่ย ผู้เล่นทุกคนต้องถอดรองเท้า ต้องไม่ใส่ถุงเท้าต้องเป็นเท้าเปล่า แล้วไปวัดส่วนสูงครับ นี่แหละครับลีกก็แก้เผ็ดไว้ด้วยเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามครับส่วนสูงกับฝีมือเราคงต้องแยกก้อนกันซึ่งแน่นอนครับว่าแม้ว่าผู้เล่น NBA หลายคนเนี่ยส่วนสูงจะไม่ตรงกับตามที่เขาแจ้งไว้แต่ ทักษะกับส่วนสูงนั้นน่ะมันแยกกัน มักซี่โบครับเคยบอกประโยคนึงว่าความสูงของผมเนี่ยมันหยุดไว้ที่ห้าฟุตสามนิ้วและผมไม่แก้ส่วนสูงแน่นอนแต่คุณรู้ไหมว่าผมสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรก็ตามแต่ ผมเอาทักษะต่างๆที่ผมมีผมเอาความไวต่างๆที่ผมมีเข้ามาทดแทน และผมยังสามารถดังได้ด้วยนะ และนี่แหละครับก็คือในเรื่องของ ความจริงที่ปิดบังในบาสเกตบอล NBA ครับทุกท่านครับสามารถติดตามชม NBAThailand Inside ในเรื่องราวต่างๆมากมายใครอยากพิมพ์เรื่องไหนใครอยากรู้เรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Inside อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ